เพิ่นว่าคันบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านแม่นแดนไกล ถ้าบ่ไปหาเฮียนก็บ่มีความรู้ บรรยากาศครับมื้อนี้วันอาทิตย์ เดือนใหม่มิถุนายน บรรยากาศปากซองแดนงามจำปาสักเด้อครับ บ่มันหนาหนาว แต่ว่าก็มีหมอก หมอกค่อนข้างจะลงหนาได้จักหน่อยแนมไปด่านผลก็คือเมืองเด้อครับอันนี้คือปั๊มน้ำมัน พี ที ที ปอตอทอธุรกิจคนไทย ขยายมาฮอดนี่ล่ะครับ ปากซองแดนงาม รถหลายครับ ขอเลขหนึ่งนะครับสัญญาณชัดบอ ถ้าให้เบิ่งหมอกก็คือให้สัมผัส บรรยากาศแบบเหมือนกับจะเข้าหน้าหนาว ฝนตกลิ้นน้อยๆแต่ว่าหมอกก็ลงบ่เห็นเลยครับวิสัยทัศน์ประมาณ สามสิบเมตรขอบคุณเลขหนึ่งครับทักทายมื้อนี้ก็คงจะเดินทางยาวๆไป เมืองที่เขาจะเอาคำแหลกไก่ ขายคำแหลกไก่ขายไก่แหลกกระบอง อัตตปือ อ่านคอมเมนต์จักหน่อยหนึ่งครับ มาเด้อผู้ใดอยากท่องเที่ยวช่วงนี้ลาวใต้ นอกจากสีมีน้ำตก หลาย ถ้าขึ้นมาทางปากซองอากาศเย็นจ่อยๆอย่าลืมเสื้อกันหนาวเด้อครับ แล้วก็มาสัมผัส หมอกแบบนี้บางมื้อก็จะมีให้เห็นกับ ทุเรียนก็ราคาลงแล้วเด้อครับทุเรียนพื้นบ้านราคาลงแล้ว รสชาติก็แซ่บดี อันนั้นเป็นทริปมอเตอร์ไซค์ ไปว่ามีขั้นต้องใส่ของลาวครับเขาเจ้าไปเที่ยว อากาศดีแห้งเด้อครับฝนกะตก ลิ่นลิ่น เบิ่งอยู่ไสน้อเดินทางปลอดภัยขอบคุณหลายๆนะครับพากันเบิ่งอยู่ไสผมว่าตะแวกินข้าวกับบาทครับ ขออนุญาตเสร็จกล่องน้อยนึงอัน น้ำเถือก ปากซองอยู่ปากซองแดนงาม ฝนตกแห้งขออนุญาตขยับเข้าไปได้ ผมจักหน่อยหนึ่งครับ หลายคนก็ถามว่าจะมาปากซองเอาในบักทุเรียนมาให้ในเด้อว่าซั่น ขัดหัวบาทเนี่ย ทุเรียนพื้นบ้านก็ หลายครับช่วงนี้ก็ได้มื้อนี้วันอาทิตย์น้องฝนก็ขายเมื่อกี้ก็ แวะคุยกันอยู่หน่อยหนึ่ง อ่า มองเก้าแล้วครับเลื่อนพักหวานใจมาปากซองเคลื่อนพักเรียกว่าโรงแรมบ่มีห้องแอร์ บ่ต้องตกใจนะครับเพราะว่ากลางคืนมาหนาวสั่นงอกๆอากาศเย็นเฮ็ดรีสอร์ทเฮ็ดเฮือนพักบ่ต้องมีห้องแอร์ก็ได้ครับ ร้านอเมซอนยังบ่มีแอร์ อากาศเย็นครับ แนวใดก็บ่มีหยังครับยังบ่ได้แจกเครื่องแจกหยังเพราะว่าทั้งผีมันบ่ปานใดได้บักทุเรียนนั่น น้ำบ่คือบ้านคือเมืองเขาอ่า แล้วก็อีกหน่วยนึงนี่ บ่มีหอดน้ำทุเรียน เดินทางปลอดภัยขอบคุณหลายๆนะครับสวัสดีจ้าขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อ หนาวบ่อากาศเย็นนะครับประมาณจัก บ่น่าจะ อันยี่สิบดอกประมาณจักยี่สิบสาม ยี่สิบสององศาครับอากาศเย็นดีชุ่มฉ่ำ ถ่ายเบิ่งหมอกก็เสือนะครับหมอกลง วิสัยทัศน์กับสุดยอดครับ วิวธรรมชาติสวยงามบ่เห็นหยังมื้อนี้เห็นแต่หมอก เอาใส่ถุงเอาหยังใส่ถุงเอาหมอกนี่บ่ เดี๋ยวจะแวะกินข้าวต้มจักหน่อยนึงแล้วก็เดินทางต่อลงไป พุ่นละครับอัตตปือชัยเศรษฐา ที่พาไปเบิ่งสวนกล้วย เจ็ดพัน ไร่ อีกหนึ่งธุรกิจที่เขาเจ้ามาเฮ็ดอยู่ในลาว สวนกล้วย เจ็ดพัน ไร่นี่บ่ธรรมดาเดี๋ยวรอติดตามนะครับว่า เป็นหยังคือเฮ็ดกระดอกกระเดียแท้สวนกล้วยแล้วก็มีคนงานประมาณ หลักพันนะครับ ครบวงจรปลูกกล้วยว่าได้กินแต่กล้วยนะครับเฮ็ดอาหารสัตว์ได้น้ำเฮ็ดปุ๋ยได้พร้อม ทุกอย่างเลยครบวงจรที่เขาเจ้ามาลงทุนเฮ็ดนะครับ ก็จะพาไปเบิ่งทางกุละอัตตปือ อยากไปเที่ยวลาวนำครับ ส่วนท่านอยากมาเที่ยวนำนี่ก็หลายแห่งเด้อ หลายแห่ง บ่ได้จัดทริปจัดเที่ยวนะครับมัน มันยากมันขานเบิ่งมันขานเว้าน้ำเจ้าน่ะ คือว่าง่ายๆคือผมก็มาเฮ็ดงานเนาะผมก็ไปเรื่อยๆ คำใสนอนหันตามอารมณ์ อ่าถ่ายคลิปหิวนั่งเถอะกับพ่อได้กินเรียกบ่แล้ว เออ แต่ว่าท่านมานำผมก็เจอกับว่าปวดขี้ปวดเหี่ยวหิวข้าวหิวน้ำเมียโทรนำปฏิว่า มันยากนะก็เลยบ่ได้รับท่านมานำแต่ท่านขับรถนำก้นผมมาอยากเมื่อย่ำใดเออได้อยู่แบบนั้น ขับรถนำก้นมาบอกว่าโอ้ยเมียนำเด้อเมื่อเออเมื่อใดนะครับอย่างนั้นหรือว่าดึกๆเดินๆอยากไปกินเบียร์กินหยังผมมันบ่ได้ไปกินผมเฮ็ดแตะเวียกนะ ก็เลยบ่ค่อยสะดวกปานใด เจ้าเป็นคนดีครับก็ดีบางเทื่อบางเทื่อก็ซัวก็มีมันก็บ่ดีทั้งเบิดดอกครับมันก็คนเฮามันก็มีดีมีซัว ทุกผู้ทุกคนล่ะไป เออเสพข่าวร้ายก็เมื่อย บ่มีหยังซุมื้อนี้ มีแต่ปั่นข่าวมีแต่ปั่นปั่นในเฮาก็เบิ่งแล้วก็ คิดไปนำทุกข์ใจเอ่อปั่นเรื่อง สงครามแน่เศรษฐกิจแน่รัฐบาลแน่ เถียงกับเมียก็เมื่อยบ่แห้งนะเถียงกับคนในโซเชียลอีกวันนี้ เขาไปคอมเมนต์กัน บ่อ่านไปอ่านมาก็ปวดหัวจักแม่นหยังแม่นหยังเอ้าจักแท้จักปลอมปั่นกันไป ให้กำลังใจทุกผู้ทุกคนนะครับ หลักๆกับตัวเฮาอ่ะแหละแต่เฮาบ่มักเฮาก็อย่าไปเบิ่งเบิ่งแล้วก็เครียด ความเครียดเฮ็ดให้เฮาตายไวครับอุ้ย ว่าเป็นตาย้านเนาะ <laughs> เอาสบายสบายครับในกำลังใจผู้มือพักผ่อนวันอาทิตย์ขอบคุณหลายๆร้านอาหาร หวานใจก็เป็นอีกหนึ่งหม่องที่มี ทั้งเฮือนพักตรงขามกับปอยท่อปักซองกันแหละแล้วก็กับข้าวรสชาติแบบไทยๆเออใส่ได้เลยรสชาติแบบไทยๆบ่ว่าจะเป็นต้มปลาอาหารตามสั่งผัดกะเพราผัดหมูกรอบ ขันว่าอยากเกี่ยวกับข้าวเหนียวกับร้านนี้ครับเป็นอาหารไทยๆคนไทยแวะกินดีครับ ร้านอาหารหวานใจ ตรงข้ามกับปตทเมืองปากซองเลยครับขึ้นมา สบายๆเลย อ่าขอบคุณหลายๆทุกคนทุกคนครับ เดี๋ยวพอกันบุญละครับ อัตตปือ มื้อนี้ก็ลุยหมอกจังหน่อยหนึง อยู่ดีมีแห้งสู่ขู่สู่คนครับให้กำลังใจ ไปแล้วครับร่ำรวยบ่เห็นหยังแล้วมืดตึบ